สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเล่นกันอีกครั้งกับเกม Roblox ในแบบ My Restaurant ตอนนี้ตัวเกมก็มีอัปเดตมาเนาะผมไม่ได้มาเล่นนานเลย ก็คือมี Exclusive Hypertext Case กล่อง Hypertext แล้วก็ Hypertext Jar Hypertext Ice Cream Machine Hyper อะไรวะเนี่ย Order Stand เนาะที่ขายของปะแล้วก็ Lightning Tail คืออะไรวะ ไม่มีรูปให้ดู แล้วก็ Energy Drink Machine เฮ้ย เครื่องจ่ายน้ำ เครื่องตู้น้ำอัตโนมัติเหรอ Layer Saver นี่คืออะไรครับ เอ้ย Layout เอาไว้แบบจัดบ้านแล้วก็สามารถบันทึกรูปแบบไว้อย่างเงี้ยหรอ แล้วคราวหน้าเราจะได้ไม่ต้องมาวางใหม่ปะ จะได้แบบกดอัตโนมัติได้อย่างเงี้ยหรอ Restaurant Mastery เฮ้ย Login Streak login แบบต่อเนื่อง Restaurant Teleporter มาดูกันมีอะไรอัปเดตมาบ้าง แต่ก่อนอื่นผมขอเปิดเสียงหน่อยนะ ตัวเกมมันเสียงจะเบา ผมปิดเสียงไว้ มา เสียงจะดังไปปะ มาเรามาดูกันเลยตัวร้าน เอาจริงผมแทบไม่ได้เล่นต่อจากคราวที่แล้วเลยนะ จะเห็นได้เลยคือไอ้โต๊ะ gingerbread ที่บอกว่าจะทำอ่ะ ยังไม่ได้ทำต่อเลย ก็ยังไม่ครบเนาะ แล้วก็ตัวนี้ตอนนี้เรามีพ่อครัวอยู่ที่ พ่อครัวเรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ6 9 12 12 13 คน มีพ่อครัว13 คน แล้วก็มีเด็กเสิร์ฟ 3 9 12 14 15 16 17 18 19 20 21 22 คน โอเค เรามีเด็กเสิร์ฟ22 แล้วอันนี้คือระดับของเนี่ยนะครับ ระดับของร้านค้าเรายังเป็น amateur ก็คือ amateur ก็คือเขาเรียกว่าอะไรคนแบบระดับทั่วไปปะระดับมือใหม่อย่างงี้ปะผมไม่แน่ใจ แล้วก็มี quest ก็คือเราต้องมีพ่อครัว16 คน ต้องเสิร์ฟลูกค้า VIP 10 คน แล้วก็เสิร์ฟลูกค้า VIP อีก20 คน มีแต่การเสิร์ฟรัวๆเลย มาเรามาดูกัน นี่รับลูกค้าก่อน เดี๋ยวไปดูที่นี่ครับ อีเวนต์ มีอะไรมาเพิ่มไงมี login รางวัล login ประจำวัน ผมได้เพชรมา207แล้วก็ได้ตังมา 9,300 มีอะไรบ้าง ขาย item ตรงนี้ นี่คือปกติ อันนี้คือโซนลดราคา มีอะไรอีกบ้าง นี่คือ อ๋อ นี่เป็นโซนตึก skin ตึก ไอ้ skin ของตึกอ่ะเขาเรียกอะไร เปลี่ยนรูปแบบของตึกดิ อันนี้ก็เป็นลูกค้าพิเศษ ตั้งโชว์กันพร้อมกับเก้าอี้ของเขานะครับ มีอะไรใหม่บ้างเนี่ย อีเวนต์ไหม อีเวนต์อะไร ก็เดิมครบแล้วนะ แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะ Hypertech อะไรอะ Coffee Machine เนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปที่บ้าน มันไม่โชว์ตรงนี้วะ ไม่มี แล้วต้องมาดูที่ shop หรือเปล่า นี่ไงใน shop เขาบอกเป็นอะไรนะ Hypertech เหรอ Hypertech ไหนครับเนี่ยไหนคือ Hypertech ไหนหน้า เลื่อนมาสุดข้างล่างยังไม่เจอ ไม่ได้มาเล่นนานตัวเกมอัปเดตไปเยอะเลยของเยอะมากหายาก นี่เปล่า superhero chair ไม่ใช่ ฮีโร่มันเป็นของเก่า มาเรากลับไปที่ร้านเราก่อน มาเรามาดูร้านกันว่าตอนนี้ผมทำถึงไหนแล้วบ้างตอนนี้เราก็เตรียมจะปลดล็อกขึ้นชั้นที่4ใช่ไหมใช้ตังค์ 85,000 ตอนนี้มีอยู่ 36,000 ชั้นที่2อ่ะ ชั้นที่2ของเราก็เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่ได้อัปเกรดเลย มีแค่นี้โต๊ะแค่นี้ ส่วนชั้น3ก็เอาไว้เนี่ยครับเพิ่มความสวยงามให้ร้านไม่รู้เขาเปลี่ยนระบบหรือยังนะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนหรือยังระบบ ไอ้ระบบที่เขาคำนวณไอ้นั่นแหละครับความสวยงามของร้านอะแล้วเพิ่มลูกค้าเข้าร้านเรา นี่ก็ไม่แน่ใจ ไอ้ร้านที่เราเขาบอกไอ้ของที่เขาบอกอัปเดตมามันคืออันไหน พวกขายของแบบพิเศษ เอ๊ะมันอยู่ไหน เอ้ย level up level อะไรอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคือเลเวลอะไร อยู่ดีก็ up เฉย นี่เหรอแป๊บนึงนะเลเวลร้านเนี่ย ไม่ใช่นี่คือการ login ต่อเนื่อง อ๋อเนี่ยเขาบอกลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเข้าร้านต่อชั่วโมงคือ 2,100 นี่คือตังค์เหรอไม่ใช่ดินี่คือลูกค้า 2,000 คนต่อชั่วโมงตังค์ได้871ต่อชั่วโมง เนี่ยครับระยะเวลาที่เล่นไป13ชั่วโมงใช่ไหมนี่คือหน่วยชั่วโมง13ชั่วโมง50นาที อ๋อโอเคนี่คือสถิติของผม Cooking Mastery เป็น0 Cleaning Mastery ก็0 0หมดเลย ถ้าเราอัพ Mastery ได้ก็จะมีรางวัลก็คือบวก Cooking Speed 2.5% อ๋อตามนี้ก็จะอัพ Mastery ยังไงวะเนี่ยน่าจะนี่ป้าผมว่าที่อันนี้เต็ม1ครั้งแล้วอัพแน่เลย โหต้องเสิร์ฟลูกค้ารัวๆ ป่ะเรามาขั้นแรก จริงๆเลยก็คือนี่ครับ ลูกค้าเราไม่พอไม่เต็มร้าน ผมว่าต้องเพิ่มความสวยงามก่อน สำคัญสุดให้เป็นความสวยงาม ขึ้นไปที่ชั้น3แล้วก็ซื้อมา หาของมายัดให้เต็มพื้นที่ก่อน ผมน่าจะเอาต้นซากุระมาใส่ อยู่ไหนหน้าออกไปยังเออว่ะต้นซากุระมันออกไปแล้วป้าเป็น หมดอีเวนต์แล้วเหรอ ต้องของประดับอื่นแล้วกัน มีอะไรบ้าง salad bar ไหม salad bar 50,000เนี่ย มีแต่ต้นเนี่ยต้นไม้เนี่ย cherry blossom นี่ไง ยังอยู่ครับยังอยู่20ต้น มาวางทีละ20เฮ้ยเจ้าหญิงมาร้าน วาง20ต้น วางอะไรอีกดี ตังเหลือ60,000เอาลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมวางหลอดไฟเพิ่มความสวยงามด้วย เอาหลอดไฟแบบนี้ ชอบไฟเหลี่ยมๆ 10 อัน เฮ้ยซื้อมาเกิน1 อัน แล้วก็ จะซื้อนี่ไหมซานต้าคุกกี้ รอเก็บตังค์60,000ซื้อซานต้าคุกกี้มาเดี๋ยว ซื้ออะไรเพิ่มอีก เฮ้ยเนี่ยมงกุฎเจ้าหญิงมงกุฎเจ้าหญิงก็ได้มา เฮ้ยลูกค้า VIP เข้ามา1 คนแล้ว มา2 มงกุฎเลย ลงไปชั้นแรก ลงไปชั้นแรก แล้วก็วางหลอดไฟ หลอดไฟประดับให้เต็มร้านเนี่ยร้านผมยังวางหลอดไฟไม่ครบเลยเดี๋ยวหมุนมัน เล็งดีๆสว่างจ้าแบบตาบอด ร้านเรานี่แบบต้องสว่าง ตาบอดไหม มาเราขึ้นไปชั้น2ดีกว่า ตกแต่งชั้น2ซะหน่อย ด้วยความสว่างของหลอดไฟ ตาบอดอะตาบอด วางบนเหนือโต๊ะตรงนี้ ไอ้โต๊ะนี้ไม่มีคน <laughs> ไม่มีเก้าอี้มีแต่โต๊ะ ไม่วางแล้ว อ่ะ วาง ครบละเฮ้ยเจ้าหญิงทำไมไม่นั่งข้างล่างอ่ะ เจ้าหญิงมานั่งข้างบนเฉย รับลูกค้าก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องเก็บตังค์กับทำเนี่ยไปเรื่อยๆอ่ะไม่น่ามีอะไรมาก เพราะว่าหลายอย่างเราก็ทำ เหมือนจะยังหาไม่เจอเนาะ teleport นี่คือ teleport ไปบ้านคนอื่นได้อ๋อ มีของรางวัลประจำวันก็อ๋อ teleport มาตรงนี้เลยนี่ครับไอ้ตู้ที่รับผมรับตังค์ไปเมื่อกี้ สามารถ teleport จากที่นี่ได้เลยนี่ตรงเขาว่า teleport เนี่ยเนาะ มีอะไรบ้างวะเนี่ยมีอัปเดตประมาณนี้ ของอย่างอื่นผมก็ซื้อไม่ได้ ไม่ได้มาเล่นนานก็คงต้องกลับไปเล่นกัน เอางี้เดี๋ยวผม เอาไว้นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวตัว ถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากให้ผมเล่น map อะไรสามารถคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้เลยนะหรือไม่ก็เอาไปกดลิงก์ในคอมเมนต์ที่เป็นชุมชนอ่ะผมจะมีแบ่งเป็น2โหวตเว้ยคือโหวต map เก่าที่ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วอยากให้ผมกลับไปเล่นใช่ไหมกับอีก1โหวตก็คือ Roblox map ใหม่ที่ผมยังไม่เคยเล่นในช่องเลย ถ้าสงสัยว่ามันเป็นต่างกันยังไงเดี๋ยวผมถ้าเป็น map ใหม่อ่ะ map ใหม่เดี๋ยวผมจะไป เล่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรไปดูคร่าวๆมาก่อนเนาะว่าแบบเอ้ยนะอันไหนน่าเล่น เดี๋ยวจะมาใส่เป็นชื่อให้เอามาโหวต ส่วนตัว map เก่าเนี่ยผมก็จะเอาจากเก่าสุดเลยนะเก่าๆอ่ะตอนนี้มันก็มีโหวตอยู่แล้วนะมีเพื่อนเพื่อนไปโหวตกันบ้างแล้ว ถ้ายังไงก็อยาก ให้เพื่อนๆอ่ะไปโหวตกันเพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะไล่ลงเลยอย่างไอตัวเนี้ย My Restaurant อ่ะ ตอนผมลงไม่แน่ใจว่ามันจะชนะโหวตหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะทำไปก่อนเพราะว่าตอนที่วันที่ทำเนี่ย มันได้โหวตนำ คนอื่นเดี๋ยวผมก็จะทำไปก่อน แต่จริงๆผมก็น่าจะไล่ทำหมดแหละตัวเกมเก่าอ่ะค่อยๆไล่ทำแต่อาจจะเรียงลำดับเวลาเฉยๆการโหวตเนาะ โอเค ส่วน map ใหม่ก็ตามที่ผมบอกเลยครับ ผมไป scout มาก่อน ไป search ไปหาข้อมูลมาก่อนว่า map ไหนน่าเล่น ถ้าเพื่อนๆอยากแนะนำ map ใหม่ก็เข้าสามารถไปคอมเมนต์เพิ่มได้ถ้ามันเกินแบบไอ้ไม่อยู่ใน4ชื่อ5ชื่อที่ผมใส่ไว้อะ โอเค แล้วก็อะไรอีกนะ ตัว Roblox อ่ะผมเล่นหลาย map เลยนะ บาง map เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่เห็นหรือไม่แจ้งเตือนหรือเปล่าว่าผมลงไปแล้วมันไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีคนดูอ่ะไม่แน่ใจเนาะยังไงก็เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันเป็นคลิปที่ผมเพิ่งลงไป เป็นคลิป Roblox ที่ผมเพิ่งลงไปแล้วเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นกันเนาะ โอเค แล้วก็เรื่อง Short ครับ เรื่อง Short ตอนนี้ผมก็กำลังอยากจะทำ Short ที่อีกหนึ่งอันเลยที่เคยทำแล้วจะกลับไปทำอีกก็คือ แนะนำ map น่าเล่น ซึ่งการแนะนำ map บางทีผมอาจจะไม่ทำเป็นคลิปยาวนะอาจจะไปจะทำเป็นคลิป Short เอา เพราะว่าจะได้เร็วๆไงจะได้แนะนำใหม่ map ใหม่ๆเร็วๆอย่างนี้ หรือแบบอาจจะเป็น map ที่แบบบางคนอ่านไม่เคยเห็นไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วมันน่าสนใจ ผมก็จะทำ Short แนะนำให้ โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ ตัวเกมก็อัปเดตตามนี้แหละครับ มีอัปเดตเรื่องอีเวนต์ของตัว อะไรอะไฮเทคปะ cybertech อะไรทุกอย่างอะครับ มีอัปเดตมาประมาณนี้ ก็ลองไปดูกันได้เนาะ โอเค ถ้าอีกอันหนึ่งถ้าวันไหนอะคลิปผมลงน้อยแบบคลิปมันสั้นอะ อย่างวันเนี้ยคลิปอาจจะสั้นเนาะผมอาจจะลงคลิปสั้นๆแบบเนี้ย2คลิปวันละคลิป2คลิปแบบเพิ่มมาเลยแบบ เพิ่มมาจากเดิมอะ ยังไงก็อยากให้ผมทำยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้อยากได้คลิปเยอะๆหรือคลิปยาวๆ คอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับวันนี้คงลาไปก่อนละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปละ